สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อเร็วๆ นี้กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 4 สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ปฏิบัติงานด้านการผสมเทียมโคทั้ง 4 ชุดบริการ โดยให้บริการผสมเทียมโคในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยจำนวน 7 ตัว และติดตามลูกโคเกิดจำนวน 8 ตัว ทั้งนี้ยอดสะสมตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2565 ถึงปัจจุบัน ผสมเทียมโคของสมาชิกรวม 1,191 ครั้ง และติดตามลูกโคเกิดของสมาชิกรวม 300 ขออภัยครับ 533 ตัว ณ สถานีผสมเทียม หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 4 สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา อำเภอเมือง อำเภอท่าแซะ อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร และอำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ